ขอกราบสวัสดีครับบรรดาท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ อาจารย์หม้อ ทุ่งมหาชัยนะครับ วันนี้ผมได้นำเอาพระ สมเด็จนะครับวัดระฆังนะครับ วัดระฆังพิมพ์เส้นด้ายมาให้ทุกผู้ชมได้รับชมกันนะครับ พิมพ์เส้นด้ายยุคต้นๆเลยนะพระองค์นี้พระราคาหลักเป็นราคาหลักและเล่นหาราคาเป็นสิบสิบล้านนะครับ ดูเก่าถึงยุคถึงสมัยจริงๆท่านดูนะครับต่อเอ่อ อะไร เขาเรียกว่าความเก่านะครับความเก่า เขาเรียกว่าแตกรายงากระทบเปลือกไข่นะครับเดี๋ยวผมจะมีภาพขยายใหญ่ดูได้ท่านดูภาพนี้นะครับ เก่าจริงๆนะครับพระไม่เคยผ่านการใช้งานมาเลยนะครับ ผมได้นำมาลง มาลงนะครับวันนี้กันครั้งแรกนะครับพระที่เนื้อหาสาระที่ยุคต้นหายากหาชมยากที่สุดนะครับ เป็นพระสภาพเดิมๆนะครับ ไม่ได้ผ่านการใช้งานมา ผมได้นำแพร่ภาพวันนี้นะครับ มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน ราคาเล่นหากันราคาหลักสิบล้านเลยนะครับ หลักสิบล้านบาทนะครับ สวยงามจริงๆ เป็นพระถึงยุคถึงสมัยองค์นี้อีกองค์หนึ่งครับ เป็น วัดระฆังเช่นกันนะครับ วัดระฆังเช่นกันนะเป็น สวยงดงามนะครับ องค์นี้อีกองค์นึงก็ ลอยล้าวลาน สวยงดงามพุทธเสงงดงามนะองค์นี้เป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับ วันนี้ผมนำมาลงวัดระฆังล้วนๆนะครับ วัดระฆังล้วนๆเลยนะ มานำมาลงที่เห็นอยู่นะมารับประกันเลยว่าพระระดับแชมป์ประเทศไทยเลยครับ พระองค์นี้ พระองค์นี้นะครับ ท่านลงไปเสิร์ชหาได้เลยถ้าไม่มีใครองค์ไหนสวยงามเท่าองค์นี้เลยนะครับพิมพ์เส้นด้ายของวัดระฆังยุคต้นองค์นี้นะครับ รับประกันท่านหาไม่เจอแน่นอนครับ เนื้อแบบนี้ กระเทาะเปลือกไข่แยะแบบนี้นะครับ แล้วก็มวลสาร ครบถ้วนเลยนะครับ มวลสารครบถ้วนนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ท่านใดสนใจก็ เบอร์หลังไมค์นะศูนย์ เก้า สี่ หก สอง ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่งนะโทรสอบถามได้ทางไลน์ได้ครับ นี่อีกองค์หนึ่งนะครับ อีกองค์หนึ่งนะครับ ผมนำมาลงหลายองค์นะห้าสี่ห้าหกองค์นะครับ วันนี้นะนี่อีกองค์หนึ่งครับ วัดระฆังเช่นกันนะครับ วัดระฆังผมเอาวัดระฆังล้วนๆเลยนะครับ มาลงให้ท่านผู้ชมได้ชมกันให้ถึงใจเลยนะครับ ว่าท่านผู้ชมคงจะ หาดูหาชมได้ยากที่สุดเลยนะครับ หาดูหาชมได้ยากที่สุดนะครับ ที่พระงดงามและพระแท้แบบนี้นะครับ องค์นี้ก็เหมือนกันนี่ผมก็ขยายใหญ่ขึ้นมานะเล็กน้อยนะครับ ผมทำเป็นภาพสไลด์นะครับ นี่นี่ก็อีกองค์หนึ่งนะครับ ที่งดงามมาเป็น พิมพ์เกศทะรุซุ้ม องค์นี้ก็เกศทะรุซุ้มเช่นกันนะครับ มันมีหลายองค์นะท่านผู้ชมลองรับชมไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับองค์นี้ดูกระเทาะเปลือกไข่แตกแยะเลยนะ แต่ไม่แตกถึงหลังนะครับ หลังยังสมบูรณ์นะครับ องค์นี้สมบูรณ์มากสวยงดงาม งดงามนะครับงดงามนี่อีกองค์หนึ่งนะครับงดงามนะภาพเดิมๆไม่ผ่านการใช้งานมาเลยนะครับไม่ผ่านการใช้งานผมมาลงครั้งแรกนะครับครั้งแรกในวงการพระเครื่องพระสมเด็จวัดระฆังมาให้ภาพให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันถึงอกถึงใจเลยนะวันนี้นะครับอย่าลืมนะครับพิมพ์เส้นด้ายองค์แรกที่ผมลงมาเป็นงดงามจริงๆนะครับงดงามจริงๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดถูกใจด้วยนะครับถ้าท่านผู้ใดสนใจก็โทรหลังไมค์นะครับถึงผมนะครับถึงผมโทร ศูนย์ เก้า สี่ หก สอง ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สี่ หก สอง ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่ง หรือ ทางไลน์ได้นะครับทางไลน์ได้นะครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ที่ติดตามชมผมตลอดมานะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเอามาชมพระกันเวลาเหลือเล็กน้อยนะครับมาว่างงดงามนะครับของของแท้มีทุกองค์นะครับทุกองค์นะครับที่อยู่ในในภาพนี้นะครับมีทุกองค์นะครับมีของแท้เบอร์ขึ้นที่หน้าจออยู่ขนาดนี้นะครับ สนใจโทรมาได้เลยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดติดตามช่อง YouTube อาจารย์หม้อช่อง TikTok ด้วยนะครับ